สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Top Music เปิดซิงค่ะ
Top Music Buzzing เตยนะครับนะฮะก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะฮะ
เบลค่ะ ใช่แล้ว
Top Music ครับสัปดาห์นี้ฮะเรามี เอ็ม วี ใหม่ๆเนี่ยมาฝากกันเหมือนเดิม
ค่ะ
อย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มกันที่เบรกแรกก่อนดีกว่า เรามี เอ็ม วี ใหม่ๆมาฝากกันหมด สอง เพลงด้วยกันครับเพลงแรกฮะเป็นการเจอกันนะครับระหว่างคุณต้นธนสิทธิ์นะฮะมาเจอกับคุณกริด
ใช่แล้ว
The Voice นะฮะกับโปรเจกต์ของ
อืม
Hello Stranger นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะฮะที่
ค่ะ
True Fantasia นะฮะจะจับนะครับทั้งหมด หก คู่นะฮะมาเจอกันนะครับโปรเจกต์แรกนี้ก็เป็นการรวมตัวกันระหว่างเพลงแนวโซลนะฮะกับคลาสสิกมาเจอกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเพลงนี้นะฮะข้อความจากคนแปลกหน้านะฮะ เอ็ม วี เนี่ยสร้างมาจากเรื่องจริงนะครับของคุณต้นกิตินะฮะเรียกเป็นนักโฆษณามือทองคนหนึ่งนะครับที่เป็นมะเร็งนะฮะระยะสุดท้ายนะครับแต่ว่าได้รับกำลังใจนะฮะได้รับแรงใจนะจากคนรอบข้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญคือจากคนแปลกหน้าก็คือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลาย
อืม
มีมาให้กำลังใจบ้างมีมาให้คำแนะนำให้คำแนะนำการรักษาประมาณนี้ก็เลยจากเรื่องจริงเนี่ยก็เลยกลายมาเป็น
ค่ะ ถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงเพลงนี้
ถูกต้องครับคุณต้นธนสิทธิ์กับคุณกฤษ The Voice นั่นเองนะครับอืม
ค่ะแล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงค่ะพี่เต้ยค่ะกับเพลงคนหนังเหนียวที่ถ้าใครเนี่ยเป็นแฟนคลับคาราบาวเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นอ่าพี่เล็กแล้วก็พี่เทียรี่เนี่ยเป็นคนร้องไว้แต่ว่าครั้งนี้ค่ะได้พี่สมเกียรติมา featuring กับพี่แกนนักร้องนำเดอะจักด้วย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ถูกต้องนะฮะก็คือเป็นวงสมสมเกียรตินี่แหละนะฮะมาร่วมแจมนะฮะกับวงคุณคุณแกนนะฮะนักร้องนำวงเดอะจักนะครับแต่ว่าสองเพลงนี้จะมันขนาดไหนเนี่ยไปติดตามกันครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ลืมตาพร้อมแสงวันใหม่ แต่ภายในใจกลับมืดลง ขอบฟ้างดงามเท่าไร ไม่เคยสักคราวที่เข้าใจมัน ดวงดาวพรางพราวบนฟ้า แต่ฉันรำร้องเดียวดายอ่อนล้า ความปวดร้าวที่ฉันต้องทนอยู่ ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน กว่าที่ใจดวงนี้จะมีสุขอย่างใคร เหตุใดทำไมฉันต้องเจอปัญหามากมายต้องสัมผัส ต้องร้องไห้อีกสักเท่าไหร สิ่งนั้นจะหายไป ฉัน วิตที่มีที่เป็นอยู่ไม่รู้ว่าจะอดทนได้ไหม ฉันคงต้องอยู่อย่างทรมานใช่ไหม
ชีวิตต้องเดินต่อตะวันยังทอแสงให้เธอ ขอบฟ้าที่งดงาม รอเธอเดินไปพร้อมกัน หากปัญหาที่มีที่เป็นอยู่ได้ทำร้ายเธอจนอ่อนแอ อยากให้เธอรู้ข้อความที่ส่งไป ว่าปัญหามากมายที่ต้องเจอมีผู้คนมากมายที่สัมผัสเขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย ว่าปัญหามากมายที่ต้องเจอมีผู้คนมากมายที่สัมผัสเขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย เขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย
ประตูโรงงานปิดแล้วตัวเรา
ประตูปิดแล้วอ่ะ
ก็ถึงคราวมองมนหนทางมืดมนจะมีกี่คน
นั่นน่ะสิ
มาเข้าใจเห็นใจ อยู่เพื่องานทำเพื่อเงิน
โอ้ยจะได้กี่ตังค์กัน
เดือนละไม่เท่าไร ไม่พอยาใส่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ก็มีเมียหลายคนนะคนเดียว
ได้เป็นวันวา เป็นกรรมกรเร่ขายแรงงาน
เช้าจดเย็นเลย
ฉันมันแสนลำบาก ชีวิตทุกยากค่าอยู่ค่ายา ค่านอนค่านี้ค่าน้ำค่าไฟ
ยาเนี่ยสำคัญ
บ้านต้องเช่าและค่าข้าวค่าเหล้า
โอ้โหนี่สำคัญเลยค่าเหล้าเนี่ยนะ
แล้วจะเหลืออะไรล่ะ สิ้นเดือนสุดท้ายจะให้ทำอย่างไร
มันก็นั่นนะสิ
พวกเขาเลิกจ้างแล้ว คิดขอทาน ใจอยู่ คิดขอทาน ใจอยู่ สองมือยังดี สองขายังอยู่ สองมือยังดี สองขายังเดิน นั่นเด็กแต่ใจไม่กล้า อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้ว คิดขอทาน ใจอยู่ คิดขอทาน ใจอยู่ สองมือยังดี สองขายังอยู่ สองมือยังดี สองขายังเดิน เด็กแต่ใจไม่กล้า อยากตัดใจหวนกลับคืนสู่บ้านนาก็หมดปัญญาเขาแย่งที่นาไปแล้ว ตึกรามใหญ่โตถนนมากมาย รถราก็ควักไขว่ ยามเดินเรื่อยไปสายตาจับจ้อง ไปรับคนงาน คำลงแล้วร้านรวงก็ปิด
เอ้าปิดทำไมก็นั่นน่ะสิเออไหนโดนปวดโดนปล้น
ตึกราตรีเบ่งบานเป็นสถานบริการสาวน้อยทำงา
โอ้ยก็จ้าจ๋าจ้าจ๋าเลย
น กันตัวเป็นเกลียว เป็นชายอย่างฉันมันนึกน้อยใจ
เนี่ยน้อยใจ
ขายใครไม่ออก เหมือนทุยบ้านนอกจะมีก็แรง เที่ยวไว้ไทย หมดเรี่ยวแรงยังเข้าโรงคา
เจ็บใจจริง
มันจึงได้ราคา เนื้อหนังมังสาของคนกับควาย แล้วใครจะเหนียวกว่ากัน
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการ Top Music ในเบรกที่สองนะฮะเบรกแรกนะฮะก็ได้ชมกันไป
สองค่ะ
สอง เอ็ม วี ด้วยกัน
ใช่แล้ว
คุณต้นธนสิทธิ์นะครับกับคุณกริด The Voice นะแล้วก็วงสมเกียรติแจมกับคุณแกน The Jack นั่นเองนะครับแต่ว่าเบรกนี้ฮะเรามีอีก
อือหือ
สอง วงแล้วกันนะจากสอง
ค่ะ
ค่ายเช่นเดียวกันนะครับวงแรกครับคือวง Slot Machine นะฮะกับซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเขานะครับชื่อเพลงว่ามีคนคิดถึงเธอนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงรุ้งนะฮะปล่อยเพลงเคลิ้มปล่อยเพลงเหนื่อยบ้างไหมแต่ว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าจะเป็นการออบอกรักนะฮะว่าเอ้ยถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกันแต่ว่า
อือหือ ค่ะ หัวใจเราใกล้กันนิดเดียวอืม
คนทางนี้เนี่ย ประมาณนั้นว่าคนทางนี้ คิดถึงเธอนะเอ
ค่ะ
อแล้วก็อีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลงจากวง
วงเวนใช่แล้วค่ะ
วงเวนอืม
กับเพลงใกล้ๆนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลที่สองของวงนี้แล้วด้วยนั่นเองค่ะเขาบอกว่าเนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยเหมือนกับประมาณว่าแบบ
ครับ อืม
เฮ้ยผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้คือเวลามองอะไรเนี่ยมักจะมองแบบมองที่มันไกลออกไปนึกออกไหมเหมือนแบบเฮ้ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีการมองอะไรที่มันไกลๆไปเนี่ยบางทีเราจับต้องไม่ได้คว้าไม่ได้นะพี่เต้ย
ครับ ครับ ใช่ อืม คือ หาคนใกล้ๆตัวบ้างเนี่ยฉันเนี่ยรอเธออยู่เนี่ยเออ
เออ บางทีแบบมองอะไรไกลไปแบบเฮ้ยสิ่งที่ดีมันต้องอยู่ไกลๆนะแต่แบบบางทีใกล้ๆก็ดีนะพี่เต้ย
ครับ ถูกต้องนะฮะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปฟังกันสองเพลงครับ
ค่ะ
อยู่บนเส้นทางที่มีแค่เพียงเสียงใจเรา อยู่บนเส้นทางที่มีแค่เพียงแสงดวงดาว ห่างไกลเหลือเกินแต่ใจก็ยังคิดถึงเธอ อาจมีเรื่องราวมากมายเมื่อเราไม่พบเจอ ทำนองจากบทกวี ส่งเป็นเสียงเพลงมาจากดวงใจ ถึงคนที่อยู่ห่างไกล ร้อยเรียงเสียงใจให้ลมพัดพาถ้อยคำนี้ไป อยู่บนเส้นทางที่มีแค่เพียงเสียงดนตรี อยู่บนเส้นทางที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ ทำนองจากบทกวี เปล่งประกายในยามราตรี